แก่พ่อแม่ เพราะฉะนั้น ดู ฉะนั้นจงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือเมรัยอย่ารับประทานของมลทินอันนี้พูดกับแม่กับพ่อ แต่ถ้าที่จริงดูเรื่องตัวเองดีเนี่ยพระเจ้าเนี่ย มาพูดกับใครรู้ไหม นาง เอ่อเป็นแม่ ทำไมเนี่ยผมเองมาดูเอ๊ะตอนนี้เปลี่ยนทำไมเนี่ยไม่มาปรากฏบอกกับทำไมครับบอกกับพ่อเพราะคนเดียวเนี่ยวัฒนธรรมพ่อเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่ในครอบครัวแต่กลับมากำชับแม่และบอกทั้งข้อที่สี่และรวมทั้งข้อที่สิบสี่ด้วยคุณแม่คุณจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรทั้งนี้ก็เพราะว่าลูกคนที่เกิดมาชื่อแซมสันเนี่ยไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา เป็นบุคคลพิเศษที่พระเจ้าเลือกสรรที่ว่าเลือกแม่นั้นทั้งนี้ก็เพราะว่า แม่นี่นี่เนี่ยในครอบครัวแม่ว่าพ่อเนี่ยมีสิทธิใหญ่สุดแต่แม่เนี่ยมีอิทธิพลนะเออ พระสินบอกว่าปากอิทธิพล นะในครอบครัวเนี่ยแม่มีอิทธิพลนะครับหมายถึงไม่ได้อิทธิพลอยู่เหนือพ่อนะ แต่อยู่เหนือทำไมครับอยู่เหนือลูกไม่ใช่เพราะติโมธีเหรอ ที่ได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเพราะว่าแม่และทำไมครับแม่ใหญ่ไม่ใช่เพราะโมเสสเหรอที่บอกไม่ยอมเรียกท่านว่าเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์แต่เลือกร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชนชาติอิสราเอลก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรครับแม่ที่คอยอบรมสั่งสอนไม่ใช่เพราะซามูเอลเหรอที่เป็นผู้ประวจนะที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเท่าที่ชนชาติอิสราเอลนั้นได้มีมาเนี่ยก็เพราะว่าแม่ที่ชื่อฮันนา และอธิษฐานใช้ชีวิตช่วงแรกอยู่เขาจนกระทั่งเขาเป็นใหญ่ลง ไม่ใช่เพราะจอห์นเวสลีย์ที่พระเจ้าใช้เขย่าอาณาจักรของประเทศอังกฤษและยุโรปในการฟื้นฟูในช่วงสมัยเหล่านั้นก็เพราะว่าซูซาน่าซึ่งเป็นแม่ที่ตั้งแต่เล็กๆใช้เวลาก็มีลูกสิบเก้าคน แล้วใช้เวลาอธิษฐานเพื่อลูกอธิษฐานเพื่อลูกแล้วอาทิตย์หนึ่งลูกคนที่หนึ่งเข้ามาคุยกับเขาทั้งสองสองคนในห้องคุยคุยอธิษฐานอีกอาทิตย์หนึ่งผัดกันเวียนอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าเขาโตขึ้นมา ก็เพราะว่าแม่ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างยิ่งนะทิมลาเฮก็บอกว่าความรักเริ่มที่บ้าน ความเชื่อในพระเจ้าเริ่มที่บ้าน การฝึกฝนวินัยอบรมปลูกฝังความคิดค่านิยมอุปนิสัยพัฒนาด้านร่างกายจิตใจวิญญาณเริ่ม จากบ้าน เป็นอย่างนั้นนะ และบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในกระบวนการนี้นั้นก็คือ ใครครับ คือ อืมมา คือหมามา คือหมามาพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ นะครับ บัญญัติแก่ลูกครับเราอ่านพร้อมกันครับหนึ่งสองสามเพราะนี่เนี่ยตั้งแต่ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย อย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขา เพราะเด็กคนนี้จะเป็นพวกนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่เกิด ผมเองเป็นคนที่ชอบนะดู หนังสือแต่ก่อนนู้นนะทีนี้เลิกแล้ว หนังกำลังภายใน ที่ว่าคุณตุ่มนี่เป็นเพื่อนผมที่ดีมากโอ้อ่าน เอ่อนะของโงโถเล้งโถเล้งนะ เอ่อโถเล้งนะอ่านโอ้พระเอกนี่คนหนึ่งสู้กี่คนนะ เออเป็นร้อยสู้เป็นสิบจะได้เลยนะโอ้โหนะ สู้คนเป็นร้อยเป็นสิบ นะ แต่คุณรู้ไหมว่า ตัวเจ๋งนะยังสู้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ เขาเนี่ยใช้มือเปล่านี่นะสามารถที่จะ ฉีกสิ่งเนี่ยเป็นชิ้นชิ้นเหมือนอย่างฉีกลูกแพะ นะ เขากำลังมหาศาลเขาคนเดียวนะฮะคุณรู้ไหมเขาใช้ขากันไซลาเนี่ยฆ่าคนฟิลิสเตียกี่คนนะ กี่พันนะหนึ่งพันคนนะโอ้โหยิ่งกว่าตัวเจ๋งอีก โอ้โห ฆ่าทีเดียวหนึ่งพันผมมาคิดดูนะโอ้โหทำยังไง ใช่ไหมทำไม ผมเองชื่นชอบเจ๊ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้คริสโตเฟอร์ใส่หรือเออนั่นแหละนะ โอเบ้เก่งมากเหาะเหินเดินอากาศไปนะทำทุกอย่างได้ตาทิพย์นะมีพลัง แต่ว่า ซูเปอร์แมนนั้นมีจุด อ่อน เขาแพ้อะไรครับ เออตกม้าตาย ตกม้าตายแล้วเป็นตลอดให้ไม่เป็นตายกันเลยใช่ไหม นะเขาเจอไอ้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 แท่งคริสตัลนะใช่ไหมเขาทำอะไรอ่ะ เออเจอเลยนะ เอาอย่างนั้นแหละเออผมไม่รู้ แล้วมีจุดอ่อนนะเจอว่าหมดแรง เจอหมดแรงคุณรู้ไหมซุปเปอร์แมนนี่เนี่ยไอ้ขยะซุปเปอร์แมนแสงฟันนี่นี่นี่นะคุณ ฆ่าสิงได้นะฆ่าคนเนี่ยหนึ่งพันคนด้วยขากันไซลานะทีเดียวนะคนหนึ่งสู้พันคนเนี่ยเออคุณยายนะจะแพ้ไม่ครับ มีดโกน โอ้โหเล็กนิดเดียวแพ้เนี่ยนี่ โกน นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าเนี่ยจึงบอก กับแม่ของเขานี่ระวังลูกคุณนี่เนี่ย อย่าให้นิโกเนี่ยอย่าไม่ใช่ให้นิโกนะอ่านได้ดีอย่าให้นิโกเนี่ยถูกทำไมครับถูกด่า ผมเองคิดถึง ครอบครัวนี้เนี่ยลูกของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมี จุดอ่อนเนี่ยในชีวิตที่แตกต่างกันกัน ลูกเราแต่ละคนนี้เนี่ยที่พระเจ้าให้เราดูแลเนี่ยมีจุดอ่อนทางด้านฝ่ายวิญญาณที่แตกต่าง เราต้องฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เราต้องรู้ ว่าอะไรเนี่ยคือจุดอ่อน ฝ่ายวิญญาณของลูกของพวกเราที่เราเองต้องให้ความสนใจและความ ระมัดระวัง ติโมธีมีจุดอ่อน เขาเป็นคน ที่กลัวประมาท โยเซฟมีจุดอ่อนเพราะหน้าตาเขาลูก หล่อ โซโลมอนมีจุดอ่อนเพราะเขามีภรรยา มาเขามีคนเอามายัดให้ โทษเขาไม่ได้ เปโตรมีจุดอ่อนเพราะเขาเป็นคนอารมณ์ ร้อน แต่ละคนมีจุดอ่อนในชีวิตฝ่ายวิญญาณผมนั่งคุยกับภรรยาและรู้เลยว่าลูกผมสองคนแต่ละคนเนี่ยมีจุดอ่อนฝ่ายวิญญาณ อะไรนะผมกับภรรยาอธิษฐานเพื่อลูกทุกทุกวัน ทุกทุกวันติดต่อกันมานะอยู่ได้โดยพระคุณผมกล้าพูดได้ อยู่ได้แล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยมันมีธรรมชาติที่ต่างกันบางคนเลี้ยงง่ายมาก เยอะอย่างเอลิชานี่โอ้โหตอนที่ เด็กๆเนี่ยเลี้ยงง่ายแล้วเรียกไปทำอะไรทำเอาในพระป่ายินดีเรียกไปแต่พออายุสิบสองสิบสาม ทำไมฮะ เออไม่แล้วไม่แล้วเออผมก็ดีเลยรู้ว่าเออจริงๆลูกเรา แต่ละคนเริ่มต้นนะ